โอ้มีดอกไม้ไฟให้เบิ่งพร้อมครับนั่นน่ะ พูดอ่ะ
มันไข่ด้วยเหรอพี่ ไข่เต็มท้องเลย เอาดีไหมเนี่ย ปล่อยมันไข่หรือเปล่า กราบสวัสดีนะหน้าที่มาหาอยู่หากินทุกๆท่านนะครับผม พอดี ได้ บักหอยแครงมาครับแล้วนะก็เลยว่าสิลองเอามาเฮ็ดเหยื่อตกปลาลองเบิ่งนะครับผม ปลาที่สิมาตกมื้อนี้ก็เป็นปลา อิจิไดนะครับผมตัวเล็กๆครับผมตามที่เอารูปขึ้นในเบิ่งเลยครับผม แต่ก็ บรรยากาศมื้อนี้ก็ทรงลมแห้งจักหน่อยนะครับ บ่น้อยนะครับหลายเติบ <laughs> สำหรับหน้าที่ขอเข้ามาว่าให้ไปตกปลาแบดให้เบิ่งก็ รอก่อนนะครับผมรอให้ฝนมันตกจักหน่อยนะครับช่วงนี้ใส่เดือนหายากครับ ฝนบ่ตกฮ้อนก็ฮ้อนครับญี่ปุ่น มองนี้จะไปตกกับผู้นะครับผมโขดหินหมดแล้วครับผม เปลือกหอยพวกนี้เป็นหอยฮามังงูริหอยแครงนะครับนั่นแหละ เต็มเลยครับผม แต่ว่าหมองนี้เขาติดป้ายไว้ห้ามเก็บนะครับผมห้ามหาหอยนะครับ หลายครับ แต่หักเก็บบ่ได้ <laughs> ก่อนที่ไปหาเก็บก็เบิ่งป้ายเบิ่งอย่างดีๆนะครับผม ถึกตำรวจจับมามันสิลำบากครับ นี่ครับป้ายเขาครับถ้าเขาห้ามเก็บห้ามจับหอยนะครับผมเขาก็จะมีป้ายติดไว้นะครับ อามังุรินะครับผม โอโทรไนเดคุดาไซนะครับจักอ่านถึกบ่ถึกนะครับ <laughs> สำหรับฟังทั้งพุ่นนะครับผมที่ผมเคยไปตกกุ้งนะครับผม แต่มื้อนี้ก็คิดว่าถ้าตกปลาแล้วก็สิแวะไปตกกุ้งลองเบิ่งนะครับผม ครับเป็นเงียบหอยแครงนะครับผมนั่นน่ะ ลองมาตกบ้างครับเห็นเบิ่งใน YouTube นะครับผม คนญี่ปุ่นเขาเอามาตกได้นะครับผม แต่ก็ เบ็ดกับบ่แม่นเบ็ด <laughs> ของมันนะครับผมเอาเบ็ดไอ้ของปลาอันอื่นมา เฮ็ดลองเบิ่งนะครับนั่นน่ะ โอเค2ตัวนะครับผมนี่เดี๋ยวเอาไว้ บ่รู้ว่าสิ เป็นจั่งใดคือกันนะครับผมมาลองเบิ่ง คลื่นแห้งครับ คลื่นแห้งลมแห้ง โอ้ตะกั่วเบาโพดครับ น้ำพัด เบิ่งทรงแล้วคือสิบ่คือนะครับนั่นน่ะ เดี๋ยวเฮาใหญ่มองนะครับ เดี๋ยวสิพานาไปตกกุ้งนะครับ คลื่นแห้งหมดครับผม มีแต่ ขี่ก็เนี่ยเบิดเกาะของเบ็ดเบิด เดี๋ยวเฮาไปตกฝั่งพู้นนะครับแต่ต้องขับรถอ้อมไปอีกนะครับผมเอา รถจักรยานไปครับ รถใหญ่เข้าไปบ่ได้นะครับผมเขาห้ามบ่เข้า ดีได้เอาจักรยานขึ้นรถมานำนะครับ ไปเอา ไปลุ้นญี่ปุ่นกันครับ ครับสวัสดีนานาอีกรอบนะครับตอนนี้เขาก็ฮอดหม่องตกกุ้งแล้วนะครับผมพอดีผมเอาแต่เบ็ดตกกุ้งมานะครับนั่นนะ ผมขี้คร้านถือมาหลายดวงหลายคันนะครับ เพราะว่ามันต้องถีบจักรยานเข้ามาอีกไกลนะครับ เอาเปลี่ยน มาตกกุ้งลองเบิ่งนะครับ สิได้แต้มได้โตบ่ กินสบายใจเฉิมเลย โอ้ เอ้ย หมานตีปูครับ <laughs> ได้แต่ปูนะครับนั่นน่ะ เออ ปูนี่ก็แซ่บเพื่อนนั่น ของแดง พี่โยกับเมียมานะครับนี่ น้ำกลนมา เพิ่งมาถึง <laughs> คราวนี้ <laughs> นั่นก็จัง เถียงกันเอียงบ่รู้ครับนั่นน่ะตำรวจมานะครับ ตกปลาแย่งหม่องกันบ่ <laughs> โอ้いいサイズ。もう何匹ですか？ <laughs> เอาต่อที่กันครับผม โอ้ยเราคือหมานได้แล้วมาย้อนข้างผมนี่เราได้ไปแล้ว เนี่ยเอียงเนาะเราใส่เราก็เนี่ยใส่เดือนคือกันนะ เริ่มที่ค่ำแล้วครับ กุ้งอาจที่กำลังเริ่มขึ้นมานะครับผม โอ้มีดอกไม้ไฟให้เบิ่งพร้อมครับนั่นน่ะ โหล่ะ <laughs> นั่งโต๊ะกุ้งได้บรรยากาศอีหลีเลย โอ้ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้า ดอกไม้ไฟเขานะครับผมฮานาบินะครับผม จุดดอกไม้ไฟโหล่ะ บ่รู้กล้องสิโฟกัสบ่นะครับผม ยามมื้อคืน ขนาดกล้องโทรศัพท์ยังบ่โฟกัสเลยครับ โอ้สวยงามอีหลี โอ้รูปหัวใจบ่ผม โอ้
<laughs> ครับคงมาชมงานดอกไม้ไฟ เอาครับ ตกกุ้งครับต่อครับมัน
นี่นะครับนั่นน่ะ พอบ่ถ่ายคลิปนะครับผมพอบ่เอากล้องไปนะนี่ได้เตรียมนะครับ ไข่พร้อมนะครับนี่ มันไข่ด้วยเหรอพี่ ไข่เต็มท้องเลย เอาดีไหมเนี่ยปล่อยมันไข่หรือเปล่า แต่เขากับบ่มีเตรียมนะครับแต่บ่เอา นะครับผมนั่นน่ะ ไข่เต็มท้องเลยครับผม โอ้ เอามัน นะครับ อย่าดราม่านะครับนั่นน่ะ <laughs> แต้มแรกนะครับผม กว่าสิตกได้ก็โอ้จนค่ำจนมืดนะครับผม รับชมบรรยากาศ ผุบังไฟไปก่อนนะครับนั่นน่ะ โอเค เดี๋ยวผมดีลองตกเมืองอีกนะครับ เพื่อได้แต้มอีกนะครับถ้าบ่ได้ก็ ยังว่ากันใหม่นะครับผม เมื่อกี้ก็ได้ปลาขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับนั่นน่ะ ปลากงซุยนะครับคล้ายๆปลาดุกนะครับผม ไข่พร้อมเลยปลา ก็เป็น ปลา ดุกทะเลนะครับผมเอิ้น <laughs> ก็แซ่บอยู่นะครับผมก็เป็นเนื้อ คล้ายๆปลาดุกนะครับผม เดี๋ยวเอาไปทอดกินนะครับ กุ้งนี่ก็ตัวใหญ่เติบนะครับผมโอ้ ซ้ำ กระป๋องกาแฟเลยนะครับนี่โอ้ คิดว่าสิบ่ได้โตซะแล้ว <laughs> โอเคครับผมมัน เดี๋ยวรุ่นอีกจักหน่อยครับเดี๋ยวสิพากันกลับบ้านแล้ว นี่ครับพี่โยได้ปลาไหลขึ้นมา อีกตัวหนึงนะครับนี่ อานังโงนะครับ ผมบ่กินปลาไหลหรอกผมเดียวไปฝากป้าอยู่บ้านนะครับ <laughs> มัน ครับนั่นน่ะครับพอดีพี่โยกับเมียกลับบ้านแล้วนะครับผมตกเบิดเงียผมก็เลยกลับน้ำก้นนะครับบัดนี้ มาเบิ่งผลงานนะครับ ก็ได้กุ้งมังกรตัวเดียวนะครับผม <laughs> ปลาไหลตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็ปลาดุกนี่ อีกตัวหนึ่งนะครับปูนี่ตอนแรกก็ว่าสิบ่เอานะครับพอดีมันบ่ได้กุ้งก็ได้เอาปูมานำอีก2ตัวนะครับนี่ปูแดงนะครับ กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บคือกันนะครับผมโอเคนะครับก็ขอบคุณนาๆที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับที่ไปหาอยู่หากินทั้งใดก็ฝากกดติดตามกด กระดิ่งไว้นะครับผมเพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับเนาะ โอเคครับผมกราบสวัสดีครับ